อี บ่รู้เก่าบ่รู้ใหม่นะพี่น้อง น่าสิใหม่อยู่มั้ง บ้าใส่ได้อยู่ดิ ตามร่องรอยพี่น้องเลย โอ้ใจกลางทุ่งนาเลยนะครับพี่น้องเนี่ย เขาเจ้าจุดไฟเผาไหม้เบิดครับนี่แต่ว่ามันมีดอนนี่แหละที่มันบ่ไหม้นะ คิดว่ามันน่าสิคอนกันอยู่แถวๆนี้แหละพี่น้อง เอา มีแววอยู่เด้พี่น้องย่างเข้ามากระจะเอหล่นไหม เบิ่งห้อยจะบ่รู้ว่าเก่าไหมนะ เดี๋ยวตามร่องรอยอีกพี่น้องเลย อืมมีมีมีพี่น้อง นี่ เบิ่งเอาครับนี่เปียกๆเลย นี่ เว้ยตัวใส่ได้อยู่บาททู บักเอฟเลยพี่น้องเลย ว่างอาวุธตัดทางเลยนะพี่น้อง นี่ทางมัน ไปนี่ เอาไว้ข้างทางนี่พี่น้อง เดี๋ยวรอมันอยู่ข้างทางนี่แหละครับมันสิมาบ่ นี่ กันโล่งๆครับไม่ต้องไปกินไก่กันลึก <laughs> ทางตัดออกมานี่ ขี่เพิ่นอยู่นะสองสามก้อนบาดโถ พี่น้องเอ้ยเอาลองเบิ่งครับ นี่ก็ว่ามันสวมมันพี่น้องเอ้ยพูดอะ โอ้โห มีทุกรุ่นครับ นี่ รุ่นน้อยก็มี ฮะ ปอดปอดเอ็ดแปด <laughs> รุ่นบักโกโดก็มีพูดอะ เออเฮ้ย โอ้ ว่างกับดักหมูมันเป็ดเปียดนี่แหละพี่น้อง มันขี่นี่แหละ <laughs> สวมมันเป็นบ่ เดี๋ยวสักหน่อยเฮ็ดหมองไว้แล้ว <laughs> วางลงนี่แหละครับ เบิ่งเบิ่ง โอ้โห พี่น้องเลย ว่าโทษดงน้อยๆเด้เนี่ย โอ้โห แก้วพี่น้องคือสิมันศูนย์รวมเพิ่นละอยู่นี่โอ้ ตามล่าหาเจ้าของขี่นี่ให้ได้นี่พี่น้องนี่ <laughs> ตัวอื่นบ่สนใจหรอกนี่สนใจคักๆสนใจบักเจ้าของขี่นี่ <laughs> เอ้ยเจอกันแท้ละแรงนี่พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวไปเบิ่งดงนั่นพี่น้อง มันคือเป็นเอ้ล่อตาล่อใจแท้วะ <laughs> คืออยู่ดิพี่น้อง อยู่ใจกลางทุ่งนาเลยครับใจกลางก็คักนี่แหละเนี่ย เดี๋ยวเราไปสำรวจเบิ่งก่อนพี่น้อง ร่องรอยสิบ่หลายพี่น้องแต่หนูนี่มีแน่นอนครับแต่ว่าคิดว่าบ่น่าสิชุ่มนะ มันขวดอยู่พี่น้อง แต่ว่า มันก็เห็นแค่หม่องเดียว แสดงว่าหนูมีครับแต่ว่าหนูบ่ชุ่มแค่นั้นเอง หนูสิบ่หลายครับ บ่เป็นหยังพี่น้องเดี๋ยวย่างสำรวจเบิ่งก่อนครับเดี๋ยวเข้าไปเบิ่งในในพร้อมครับ ถ้ามันมีฮอยหลายมันน่าสิชุ่มครับน่าสิลงอาวุธได้พี่น้องเอ้ย อืม สันนิษฐานว่ามีพี่น้องมีครับแต่ว่า หนูมันบ่ชุ่มแค่นั้นเองเพราะว่าถ้าถ้าหนูชุ่มเราบ่จำเป็นต้องเข้าไปเบิ่งถึงขั้นในในนะพี่น้อง บ่จำเป็นเลยครับนี่ให้เบิ่งเบิ่งแค่รอบข้างนี่ก็รู้แล้วครับ <laughs> ชุ่มบ่ชุ่ม เพราะว่าส่วนมากเขามักสิออกมาหานี่หาขุดกินจังซี่ถ้าหนูมันชุ่มนะสิออกมาหาขุดกินหัว หัวแห้วแถวๆนี้ครับแต่นี่มันไร้ร่องรอยเลยพี่น้อง บ่มีเลยครับ แสดงว่ามีหนูจริงแต่ว่าบ่ชุ่มครับ ครับผม สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ผม โอ้ ดงใหญ่ออกการอยู่พี่น้องดงเนี่ย จากสำรวจเมื่อกี้ย่างสำรวจเมื่อยเลยสั่งหน่อยก็ได้ <laughs> สิมีอยู่พี่น้องแต่ว่าหนูน่าสิบ่หลายครับเบิ่งแล้วนะ ก็บ่น่าสิแน่นแน่นหนาเท่าใด <laughs> ถ้าให้ประเมินจริงๆสู้ดงเมื่อกี้บ่ได้นะพี่น้อง ความหนาแน่นของมันนะ อ่ะแต่ก็พอมีโตให้ได้ดักครับ อ่ะก็ลองเบิ่ง ดงมันอาจสิกว้างเนี่ย <laughs> จักหน่อย เออโอ้สิได้หยอดอาวุธแบบกว้างๆเนี่ยล่ะพี่น้องครอบคลุมพื้นที่เลยครับคิดว่านะอ่ะ คือบ่เอ้า ลองมึงพี่น้องเดี๋ยวหย่อนกันมันจะกระสายแล้วนี่ก็ได้โอ้ยแดดร้อนคักพี่น้องเลยดีนะมื้อนี้บ่ปานใดพี่น้องเอ้ย มันทุกมื้อนี่มันตายก็คัก มื้อนี้ถือว่าแดดร้อนแดดร้อนก็จริงแต่ว่ามันยังมีลมซอยครับพี่น้อง อ่ะโอเคเดี๋ยวสั่งเดี๋ยวขอหย่อนอาวุธกันพี่น้องโอ้สิกลับไปนอนเลยเนี่ยออกกะมาได้นอนอยู่พี่น้องเลย <laughs> เที่ยงกว่าล่ะ <laughs> โอ้ยดักยากขนาดพี่น้องเลย มันเข้าได้เบิดทุกทางเลยครับ อยากที่เฮาสิให้มันเบี่ยงมันเข้าหน้าได้ มันเป็นปองโซวาเซเวีย ดูพี่น้องทางหน่อยตรงดู ต้องตัดหญ้ามาปกรัดมันไว้ครับบ่ให้มันเห็นฟังทั้งนี้ บังคับให้มันเข้าทั้งหน้าพุ่นเนี่ยพุ่น โอ้ย คือบ่เนาะพี่น้องเลย <laughs> ยันลั่นฟ้าวตะพืดอยู่ครับไม้นี่ <laughs> พี่น้องเลยเอาสร้างมันพี่น้อง อ่ะแต่ก็แปลกนะพี่น้องมัน ฮอยบ่ค่อยมีนะครับเบิ่ง ฮอยกัดฮอยหยังบ่ค่อยมีดอก แต่ว่าสร้างหน่อย คิดว่าหนูใหญ่มันต้องแล่นนะครับ แต่บ่รู้ว่าสิคิดถูกหรือสิคิดผิดนะ ว่ามันน่าเป็นไปได้เพราะมันเหลือดงเดียวในในธงหน้าธงนี่นะครับมันต้องมาร่วมกันอยู่ตรงเนี้ย คิดนะ ต้องเป็นศูนย์รวมมันน่ะ มันเหยียบ ถ้าสั่งหน่อยว่ามัน คักอะมันบ่ขวดอะมันบ่ขวดนี่หนูใหญ่เด้พี่น้องเลยมันบ่ขวดมันยังไงเห็นเนี่ยเอ้า ว่ากันไปพี่น้องเลยเดี๋ยวคืนนี้ก็รู้ <laughs> สีใหญ่หรือสีน้อยฮะ ก็มาอีกหนึ่งไม้นะพี่น้อง ไม้อยู่ข้างทางครับ เพราะอาวุธเหลืออยู่หาหลังพี่น้อง ลองเบิ่ง เพราะว่า เมื่อยตัวแรกอะ ว่าสิพ่อแล้วล่ะเหลือหาหลังก็สิเอากลับบ้านด้วยสั่น นี่สแวะลงมาเบิ่งตรงนี้พี่น้องเลย คืออีได้พี่น้องเลย วันนี้ได้พี่น้องเลยตามนะหาหนูจอนกันครับ มันอาจจะบักไงก็ได้ดิ บ่มีห้อยกัดมันดอกพี่น้อง ยันเป็นหนูต้องขาวมากกว่าครับเป็นห้อยยางๆ โอ้บ่เป็นหยังลงมึงก็ได้ครับ บ่เนี่ยเพื่อฟุกเพื่อฟุกพี่น้อง หาหลังกับเพื่อฟุกครับ พี่น้องผมบัดนี้นี่เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ ไป บ่ายสามโมงครึ่งอะ <laughs> เพิ่งสิแล้ว อ๋ออ่ะตอนแรกมาลุ้นกันพี่น้องครับผมตอนแรกยังว่ากัน ครับตอนแรกลุ้นกันพี่น้องสิออกหนูหรือออกจา <laughs> ครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องผม ย่ำค่ำคืนย่ำค่ำคืนพี่น้องเลย โอ้ ดาวก็ได้พี่น้องเลยโอ้ยสัตว์สวยสวยงามขนาด ไปมึงดูเขาสิมีจักเต็มมือนี่ <laughs> เอ้ามารอหาหลังนี่หมายดีก่อนพี่น้องเลย เดี๋ยวก็ต้องพันมัน ลงหลังแรกก่อนพี่น้องเลย ว่าสแนว เฮ้ย เฮ้ยอิหยังดำๆอ่ะ พี่น้องดำๆอ่ะดำๆดำๆแม่นบ่แม่นบ่แม่นบ่ แม่นบ่วะ อุ้ยแม่นแม่นแม่นพี่น้องเห็นแล้ว อย่าอย่าลูกอย่าอย่า ขอขอหาง เอาได้หางแล้วพี่น้อง เป็นน้องเฮาครับบัดที่นี่ นี่ ดูดเลย เอาขออนุญาตเอาก็ได้พี่น้องเลย เอ้ยแต้มแรกมาแล้วพี่น้องเลย สีนี้ไม่ยังชื่นใจนี่ไหมเว้ย เอ๊ะ เหี่ยวเหี่ยวแล้วพี่น้องหลังสองครับ โอ้ยคือเก่าพี่น้องเลย <laughs> โอ้ยสามกับมิดสี่กับมิดพี่น้องเลยไปครับไปไว้นี่จังหน่อย หลังสุดท้ายครับหลังที่สั่งหน่อยรีวิวนี่ละ สิมีตัวบ่เอ้ามิดเสยพี่น้อง เฮ้ยได้เสย โอ้ย ไว้นึกว่าหนูน้องขาวดิพี่น้อง เออ นึกว่าห้อยเหยียบหนูน้องขาววะ เฮ้ยบักแผง อื้อหือ มีตัวงามอีกต่างหากพี่น้องนี่ โอ้ยพี่ตะมันแต่ว่าตัวนี้เฮ็ดอุ้ยสวยอยู่ เฮ้ยครับผม หาหลังสองแต้มพี่น้องเลยเฮ้ยก็ถือว่าได้อยู่ดิพอได้อยู่พอได้อยู่ นี่บ่เปรี้ยวแล้วไปครับผมหมายใหญ่กัน นี่หมายสองพี่น้องเลย หลังแรก โอ้ยยังบ่มาเลยพี่น้อง มิดอีทีอยู่ เอ้าบ่เป็นหยัง หนึ่งสามเที่ยวพอขี่มันนี่พี่น้องเฮ้ยเดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยว เฮ้ยมันมานะครับนี่ มันเพิ่งมานะนี่ นี่ ปกติมันบ่มีนะนี่ เฮ้ย แต่บ่ทันได้เข้ากับดักพี่น้องเลย สิบ่มาเลยบ่พี่น้อง โอ้ บ่มาเสยวะ เฮ้ยเป็นไปได้บ่วะ โอ้ยทำไมนี่บ่มีนี่ก็จบเลยดิพี่น้องเลย นี่ บ่มาอีหลีพี่น้อง อุ้ย <laughs> เออ ว่าไปอีกแล้วครับบัดนี้ แม่นบ่พี่น้อง เฮ้ยหลังนี้ตั้งเฮ้ยได้ได้ได้หลังนี่ โอ้ยนะติดติดอยู่พี่น้อง โอ้ยตัวหนูเนาะ โอ้ยเนาะน่ะพี่น้องเอ้ย โอ้โห โอ้ยจะมันใหญ่หายหามันนี่ เออ เจ้าของขี่ที่เราตามหาอยู่ไสล่ะพี่น้องบัดนี้ มีสองหลังนะครับหลังหนึ่งอยู่นั่น หลังหนึ่งอยู่นั่นเดี๋ยวเบิ่งหลังนี้ก่อน หึหาย เฮ้ยเฮ้ย โอ้ยบักหำ พี่น้องเอ้ย นี่ โอ้ย กระเตากระเตาอยู่ อุ้ยพี่น้องเอ้ย โอ้ยหนอเดี๋ยวขออนุญาตจัดการครับ หลังถัดมาครับ ไม่ใช่วะ เฮ้ยอาวุธหาย โอ้ยหุ่นนอนเปียดคิงมิ่งอยู่พี่น้องเอ้ยโอ้บ่ใหญ่ดอก โอ้ย สำคัญกับเมื่อกี้นี่ ว้าย พี่น้องผม โอ้ยก็สิมีแต่หนูน้อยนี่ลือ ขี่คือเฮานี่ก้อยนี่ แม่นบ่พี่น้องเอ้ย <laughs> มันไปไส บักขี่ยาวๆใหญ่ๆน่ะพี่น้อง หึ ได้ยินเสียงเลยเว้ย เฮ้ยรุ่นใดนี่รุ่นใดนี่ ขอเบิ่งเนี่ยขอเบิ่งเนี่ย ขอซิมเนี่ยนะโอ้ย <laughs> พี่น้องเอ้ย มีแต่รุ่นเดียวกันอ้อยต้อย โอ้ยสิพ่อบ่เนาะพี่น้องเอ้ย <laughs> บักขี้เงาๆนี่คนโหลดนะมันไปไสวะ เอ๊ะ อย่างนี้พี่น้อง เฮ้ย เอ้า โดนพี่น้องโดน อือ นี่ อือ เฮ้ยแม่นบ่นี่ ขี้ขดาก ห่วยแม่นเลยล่ะพี่น้องเอ้ยพูดนะ <laughs> อืมกูสิตัวหน่อยแท้บ่น่านะ อืม เอ้าหามาอีกมั้ยพี่นี่พี่น้องเอ้ย เพื่อนบ่แม่นตัวนี้ครับ ฮะพี่น้องผมบัดนี้เบิ่งดงนี้กันครับ นี่นะไหม นี่บ่ดงนี่ โอ้ดงเมื่อกี้นี่ โอ้ยทุเรศมากเลยพี่น้องเอ้ย เอ้าเฮ้ย เฮ้ยนี่โอ้ยนอนอยู่นี่พี่น้อง เฮ้ยหนูอุ้ยตัวกำลังงามตัวละพี่น้อง อืมตัวงามอยู่ นี่ นี่ถือว่าใส่ได้อยู่นะ อืม รุ่นนี้แหละกำลังงามครับ แจ๋ว ไปพี่น้องหลังสองครับ โอ้ยถ้าได้รุ่นนี้ จักสี่ห้าตัวโอเคเลยพี่น้องเลย เอามาเสย หลังสองก็ได้พี่น้องเอ้ย นี่ เฮ้ยใหญ่ขึ้นมากูเก่านะ รู้สึกสิใหญ่กว่าตัวเมื่อกี้นะพี่น้องนะ เออคนละรุ่นวะ เฮ้ยหนูหลายรุ่นเด้อนี่ เฮ้ยมันอยู่ดงนี่นี่วะพี่น้อง โอ้โห บ่น่าเอาหาหลังนั่นไปดักนู่นเลยพี่น้องเอ้ย หลังสามเลยพี่น้องว่าจังได เรียกว่าหนูมันอยู่นี่เบิดพี่น้อง ว่านะ เอ้าหลังสามก็บ่พลาดอีกพี่น้องเออ เฮ้ย อือหือ อุ้ยหนูโตกำลังงามพอดีเลยว่าแล้ว มันบ่กัดโอ้หนูมันใหญ่แล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ยบ่น่าไปพุ่นเลยกับดักเอาไปเทลงหม่องอื่นเบิดพี่น้องเอ้ย โอ้ยเซ็งหายบาดที่นี่ เบิ่งว่าหลังที่สี่สิพลาดบ่พี่น้อง โอ้ถ้าหลังที่สี่บ่พลาดนี่น่าเสียดายมากเลยนะครับ โอ้ย <laughs> ดำคือกันพี่น้องเอ้ย ขี้ไต้ แรกๆโอเคอยู่พี่น้องพักหลังมา บ่ปานใดมันมีอยู่จุ่มเดียวบ่พี่น้องเอ้ย ไป ฝั่งขวาเรียบร้อยแล้วครับมาเบิ่งฝั่งซ้ายครับ คือบ่ เดี๋ยวมาตะไกลขาวมาลานนี่พี่ โอ้โห ฝั่งขวาก็บ่แพ้พี่น้องโอ้ยดักหน่อยตัวนี้ วุ่น นอนเฮ็ดเองแทงอยู่พุ่น อะเตอเตอเตอ ตัวงามอยู่ต่างหากพี่น้องเอ้ย ดักหน่อยซะด้วยดิพี่น้องเอ้ยฟังทั้งนี้ โอ้ ตกใจเบิดพี่น้อง ปาดเถอะ <laughs> นอนเฮ็ดคือลืออยู่ <laughs> โอ้โห โอ้ยสุดยอดพี่น้องโอ้โห <laughs> บักเอแต้มแรกของคืนนี้ครับ แมวแมว อุดะ ฮือตะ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  แก้ว เสียดายเดินเมื่อกี้ดิพี่น้องเลย ดักหน่อยโพด โอ้ยบ่คิดว่าสิมีหนู ดักสองหลังติดเบิดเลย เอานี่ดิพี่น้องเลย โอ้ตัวหนูไหม โอ้ยเนาะ พี่น้องเลยเบิ่งเอา โอ้ย หาดากเลย <laughs> เอาติดกันสิเดียวตัวพี่น้องเลย โอ้ยสิได้เดินนั่นเนี่ยในเศร้าอยู่พี่น้องเลยเดินแบบไงนึงใส่ไปแค่สองหลังจ้อยนะ โอ้เห็นบ่มาทางนี้ มิดเบิด โอ้ยน่าเสียดายพี่น้องเลยย้อนอาวุธ ย้อนอาวุธพิษมองแล้วพี่น้องเลย ส่วนออกมาทางผีแห้งบ่เป็นตะมี่พี่น้อง ร่องรอยบ่ค่อยหลายครับ สิแม่นก็มีแตะหนูใหญ่เด้อสิบ่แค่กี่ตัวดอกสั่งหน่อยวะเอ้า โอ้โห โอ้โห พี่น้องเอ้ย มามามาเขาวินอยู่ โอ้โห โอ้ถึงหนูใหญ่ก็มาทันทีเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ย นี่หนูใหญ่บ่มาขวดดอกพี่น้อง <laughs> แต่ส่วนมากมีบ่ค่อยหลายตัวครับ <laughs> โอ้ยแจ๋ว หลังสุดท้ายครับพี่น้องบาดที่นี่ เดินทางมาถึงหลังสุดท้ายแล้ว วางไว้ห่างไก่หมูเนี่ยหลังนี่ ไหนวะ โอ้โห พี่น้องได้ซื้อ โอ้ยมันอยู่โซนนี่อีหลีนี่ครับ โซนกลางนี่ เมื่อกี้ที่ได้นะสองตัวอยู่ตรงนั้นน่ะ แล้วก็อ้อมไปพุ่นครับจังกลับวนมาเนี่ยโอ้ย เอ้ยวางอาวุธผิดพี่น้องเลย มันอยู่ตรงนี้อีหลีใจกลางนี่สร้างหน่อยสร้างน้ำหนักอยู่ โอ้ยห่าเอ้ย มีแต่ตุ่มงามพร้อมเด้พี่น้องเลย สุดจัดอีหลีโอ้ยเนาะ ครับพี่น้องผม สรุปผลงานกันพี่น้องสองสี่หกแปดสิบสิบสองสิบสี่สิบห้าแต้มพี่น้อง โอ้ก็ถือว่าสุดยอดเลยนะครับพี่น้องสิบห้าแต้ม <laughs> ถือว่าโอเคอยู่ครับถือว่าอ่ะคุ้มค่าคุ้มค่าอยู่อาวุธหลายนะครับอาวุธสามสิบหกหลังปุ่นนะโอ้โห คันบ่ได้ปานนี้ก็โอ้ยขาดทุนนะครับพี่น้องผมย่อยยับอะครับ เอ้าผมคำคืนนี้ก็ที่ซ้ำนี่แหละพี่น้องเดี๋ยวมื้อเช้าจะมาลุ้นกันไหมพี่น้องว่ามันสิคือบ่ มันสิคือเก่าบ่ <laughs> สิได้พอสิได้พอได้แจวบ่มื้อเช้า <laughs> เอามาลุ้นกันอีกที่พี่น้องเดี๋ยวสั่งหน่อยของงานกันครับนี่ก็สี่ทุ่มพอดีแล้ว <laughs> ขับรถหูตูบแล้วบัดที่นี่ครับผมพรุ่งนี้ว่ากันไหมพี่น้องครับผมราตรีสวัสดิ์ครับ ครับผม สวัสดีช่วงเช้าๆพี่น้องที่นี่เดี๋ยวมารอกันเบิ่งกันพี่น้องสิคือบ่ มาเบิ่งหมายแรกก่อนพี่น้องหมายหาหลังนี่แหละครับสิคือบ่เมื่อเมื่อคืนได้ไปสองตัวพอดีเมื่อคืนก็ได้ <laughs> ถือว่าเกี่ยวอยู่ดิ คาดการณ์ไว้ว่าสิได้ตัวหนึงว่าซั่น <laughs> สัตว์มาสองพี่น้อง <laughs> เบิ่งเช้านี่สิมีจักหางพี่น้องสิคือบ่สักหน่อยอย่ามันเบิดโตแล้วล่ะครับมัน บ่ค่อยมีห้อยมันครับ <laughs> ถักมั่วๆไปซะละ หลังแรกว่าจังไดพี่น้อง เออสั่งหน่อยว่าอยู่เบิดโตแล้วล่ะครับมึงส่งก็สิมีซ้ำนี่ล่ะ <laughs> มันบ่ค่อยมีห้อยมันครับ สามหลังแล้วพี่น้องเอ้ยได้พอจักโต <laughs> เบิดแล้วล่ะครับมึงส่งก็ได้ มาหลุนอยู่ขั้นนี่พี่น้องมันคือสร้างหน่อยเห็นห้อยมันอยู่ดีครับโอ้ย ได้ซื้อ บ่เบิดพี่น้องบ่เบิด เอ้า มีเว้ยมีมีมีอยู่ขั้นนี่ <laughs> โอ้ยแก้ว สั่นพี่น้องปาด หาหลังสามตัวเลี้ยวไม้นี่ โอ้สุดยอดดีดิพี่น้องเลย <laughs> เบื้องหลังในอุ้มนี่พี่น้อง นี่หลังสุดท้าย ที่เมื่อคืนมันแตบไป ตอนแรกสร้างหน่อยคิดว่ามันห้อยหนูตรงขาวเหลียว ฮะเออเป็นหนูแผงเสยเมื่อคืนนี่ เอ้ย โอ้ยมิจิลีพี่น้องเลย ไปครับพี่น้อง หาหลังได้แต้มหนึ่งก็ถือว่าโอเคครับ ประสบผลสำเร็จอยู่ <laughs> เพราะว่าบวกก็มาขึ้นสองเด้ไปไปไม้ง่ายกันครับพี่น้องมาที่นี่ นะครับพี่น้องบัดที่นี่มึงหมายไงเฮา <laughs> หลังจากเปลี่ยนสูทเปลี่ยนหยังเรียบร้อยนะพี่น้องเอ้ยออกจากยุยูนิยูนิฟอร์มบริษัทแล้ว <laughs> เป็นนายพรานเต็มโตบาดที่นี่ <laughs> มันต้องเตรียมพร้อมพี่น้องเขาป่าเขาดงบ่ได้ดอกครับ สิไปสุรุ่ยสุร่ายบ่ได้นะพี่น้องเอ้ยความระมัดระวังนี่โอ้โหต้องถือว่าเป็นอันดับหนึ่งเลยนะครับ อ่ะมึงกันพี่น้องว่าไม้ ดงยาพ้นนี่ <laughs> เมื่อคืน <laughs> โอ้ย ผิดหวังขนาดพี่น้องเลยเอ้าวัดเศร้านี่สิคือบ่พี่น้องเอ้ย เบิ่งกันนะ สิคือบ่ หลังแรกกันนะ โอ้โห คือเก่าอยู่พี่น้องเอ้ย โอ้ยเนาะ <laughs> โอ้ยันบ่คืออยู่พี่น้องเอ้ย โอ้ยพี่น้องเอ้ยพุ่น โอ้บ่อยากจะเชื่ออีหลีครับไม้นี่ ไม่เด้งเลยวะ ในผ่านคนใดเห็นนี่ก็ว่ายิ้มแล้วครับนี่ไม้นี่ <laughs> เออเฮ้ยทั้งห้อยกัดทั้งห้อยขี่เต็มลานอยู่พี่น้อง บ่มีหนูเงึดไหล โอ้ยครับผมพี่น้อง ตามคาดครับ สิบกว่าหลังสิบสองหลัง <laughs> บ่มีหยังมาสะกิดจักอย่าง <laughs> เงียบกิ๊บว่ามันเป่าสากพี่น้องเลย โอ้ยเนาะไปไปเบิ่งไม้นี่พี่น้องมาที่นี่ สิส่งคือบ่โอ้ยว่าอยู่ อย่าเสือสายตา สิได้เด้เอามาหลุมลงไม้นี่สักกะโหยคือสิสุดจัดประหลัดบอกสั่ง นะพี่น้องเอ้ย <laughs> เอ้าเบิ่งกันครับไม้นี่ สามหลังติดเลยเด้พี่น้องเอ้ยเมื่อคืนนี่โซนนี่ เบิ่งหลังแรก เมื่อคืนก็ได้ไปเด้คือบ่พี่น้องเอ้ย โอ้ย มิดจีรีวะพี่น้อง <laughs> มันสิเบิดโตกันเนี่ยพี่น้องเอ้ย สองว่าจังได โอ้ยสองกับมิดพี่น้องเอ้ย <laughs> เบิดโตซะเนาะสั่งหน่อยว่า โอ้ยสิเบิดคักเบิดเนี่ยเลยโอ้พุ่นนี้พี่น้องเอ้ยเฮ็ดคือลืออยู่ อืม นี่ไง โอ้ เอาตัวงามพี่น้องเอ้ย สวยสวย รุ่นนี้ละกำลังงามๆครับ เห็นว่าเนาะพี่น้องคุณ เอา แต้มแรกพี่น้องเอ้ยดงนี่ เฮ้ย เดี๋ยวพอสองตัวโอ้นี่ไงพี่น้องนึกว่าสิบ่ได้ เออหลังต่อมาเลยครับนี่ อือหือกำลังสิบอกอยู่เมื่อกี้นี่สิได้พอสองตัวบ่ว่าซั่น <laughs> มาอยู่พี่น้องเขาวินอยู่เขาวินอยู่ เอ้ย โอ้มีแต่ตัวงามๆครับหมายนี่ป๊าบจะตัวเป็นตะมันขนาดนี้พี่น้องมงคลมันพูดละ โอ้ยสิมันจวดๆว่ะ <laughs> เบิ่งดงนี้ใจกลางฟังข้างใต้พี่น้องเลย ขึ้นก็ได้ไปที่หลังนี่ โอ้เบิดโตบ่พี่น้อง มิดเลยวะเมื่อคืนได้สองหลังติดเลยเด้ครับหลังหนึ่งอยู่นะก็ได้เด้อนะ เดี๋ยวไปเบิ่งกันพี่น้อง นะนี่ละพี่น้องที่มันซัดแมวเมื่อคืนนี่ เอาเศร้ามากก็ยังได้เสยพี่น้องเอ้ย <laughs> บ่รอดบ่รอด เอ๊ะนอนเฮ็ดแข็งแมงอยู่บาดที่นี่ โอ้ยโคตรงามไอ้รวยดีขนาดพี่น้องเอ้ย นี่มันจวดๆนะ เอ้าเศร้าก็ได้คือกันพี่น้องเอ้ยโอ้สุดยอดหลังนี่สองแต้มเลยแจ๋ว เศร้ามาบ่หวือหวาเลยพี่น้องเอ้ย <laughs> โอ้ยนี่ว่ามันยางมาเก็บกับดักกลับบ้านซื่อๆพี่น้องเอ้ย <laughs> พูน คือเก่ามนตุงยิงติงอยู่ขี้ไตอ่ะ <laughs> ตายพี่น้องเอ้ยเอ้าเหลือบ่กี่หลังแล้วครับ เอ้า หลังสุดท้ายครับบัดที่นี่ เมื่อคืนมันก็ได้ไปอยู่เด้พี่น้องเอ้ย ต้นนี่ โอ้โห อุ้ยใส่ผิดหม่องอีหลีพี่น้องเอ้ย นี่พูดอ่ะ อุ้ย โอ้โห สองตัวเลยหลังนี่ สุดยอดอีหลี โอ้ยพี่น้องเลย ว่าอยู่วะ ครับพี่น้องผม โอ้ อันนี้ของ องเศร้านะครับได้หาแต้มนี่แหละพี่น้องสองสี่ห้าหาแต้มนี่แหละครับ <laughs> ถือก็โอ้ขี้ลายให้พี่น้องเลย แพ้หัวคำขนาดครับหัวคำสิบห้าแต้มนี่ครับพี่น้องข้างล่าง ว่าสั่งหน่อยเอาใส่ออกเบิดนะครับมันนี่มันเลยเป็นเป็นผอมๆแฟบๆนะครับ เพราะว่าควักใส่ออกไปเบิดครับแล้วก็แช่ฟิตไว้นะครับ <laughs> คงความสดมันไว้พี่น้อง <laughs> เอาครับผมกะสีซ้ำนี่แหละพี่น้องเมื่อคืนสิบห้าเศร้าไม่อีกห้ากะเศร้าโตพอดีพี่น้องเลย อ่ะก็ถือว่าโอเคอยู่ครับก็ถือว่าพ่อคุ้มค่าอยู่จังน้อยอยู่ <laughs> ว่าปันไดโอ้เสียดายแต่ไปลงผิดหมองแล้วพี่น้องเลย ว่าสั่นละโว้สิคืออยู่ หามันนี่เนี่ยแหละเสียสายตาโพดดงปลาขน <laughs> โอ้ไผเห็นก็ว่าสุดยอดแหละครับนายพรานผู้ใดเห็นก็ว่ามันหวายว่ามันลูบปากรอบๆพุ่นละพี่น้องเลย <laughs> ที่ไหนได้เออพี่น้องเอ้ย บ่เป็นเอาเลย เอ้าซ้ำนี่แหละพี่น้องมื้อหน้าพ้อกันไหมครับนี่นี่ก็สิได้ซ้ำนี่แหละอัปเดตสกอร์สร้างหน่อยก็สิได้กลับบ้านแล้วครับบัดนี้ฟ้าวเฮ็ดหนูก่อนบัดนี้นี่เอ้ามื้อหน้าจะว่ากันไหมพี่น้องครับ ผมสวัสดีครับ